ก็เรายังแก้ไขตัวเองนี่ยังไม่พอเลยไปอิจฉาใครเที่ยวไปอิจฉาใครต่อใครนะไม่ได้สวดมนต์ก่อนนอนด้วยซ้ำเหตุนี้พ่อแม่ควรสอนลูก ตั้งแต่เล็กอย่าเสียเวลาไปแข่งกับใครแต่วันนี้ของลูกต้องทำให้ดีกว่าเมื่อวานไอ้ที่ทำอยู่แล้วว่าสะอาดว่าระเบียบดีอยู่แล้ว ยิ่งกว่านี้มันยังมีลูกนะกระจกมันว่าใสนะ พลอยนะมันยังใสกว่ากระจกนะ ก่อนจะไปดูความสำเร็จของคนอื่นเขาจะขนาดไหนนะมันเรื่องแต่เรื่องที่จะต้องทำเป็นประจำคือ ก่อนนอนดูบัญชีบุญบัญชีบาปประจำวันตัวเอง วันนี้ดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่า ถ้ามันดูตรงนี้นะไม่มีอารมณ์ไปดูของคนอื่นหรอกแค่มันดูตรงนี้ตัวเองมันก็ก้าวหน้าวันก้าวหน้าคืนอยู่แล้วมันอยู่แค่นี้ แล้วถ้า เอวันนี้เรายังไม่ดีกว่าเมื่อวานนี้ติดต่อกันหลายวันครับ หัดไปฟังชาวบ้านเขามั่งนะเขาทำยังไง แล้วเดี๋ยวความดีต่างๆมันจะมาแล้วเพราะสุตตะเองมาแล้วแต่ก่อนอื่นเพราะนิสัยการฝึกตัวประจำวันของตัวเองมันเป็นยังไงนั่นแหละสัจจะ เอาจริงไหมจริงและธรรมะล่ะ ฝึกตัวเป็นประจำหรือเปล่า นั่นแค่ข้อที่สองใน ฆราวาสธรรมเท่านั้นเอง เอ็งเอาจริงหรือเปล่า เอาจริง แต่แก้ไขตัวเองให้มันก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปทุกวันหรือเปล่า ให้เอาจริงทุกวันนะรักษาของเดิม พอเมื่อไรเราเพราะแต่ละวันที่ผ่านไปล้วนก้าวเข้าใกล้หลุมฝังศพเข้าไปทุกทีทุกทีเพียงมองแค่นี้นะไม่มีอารมณ์ไปอิจฉาใครหรอกก็เรายังแก้ไขตัวเองนี่ยังไม่พอเลยไปอิจฉาใครเที่ยวไปอิจฉาใครต่อใครนะ ไม่ได้สวดมนต์ก่อนนอนด้วยซ้ำ แล้วจะไปอิจฉาใครยังไง เหตุนี้พ่อแม่ควรสอนลูก ตั้งแต่เล็กอย่าเสียเวลาไปแข่งกับใครแต่วันนี้ของลูกต้องทำให้ดีกว่าเมื่อวานที่ทำอยู่แล้ว ว่าสะอาดว่าระเบียบดีอยู่แล้ว ยิ่งกว่านี้มันยังมีลูกนะกระจกมันว่าใสนะ พลอยนะมันยังใสกว่ากระจกนะใสอย่างกับพลอยนะพลอยมันยังใสไม่เท่าเพชรนะลูกเพชรนั่นน่ะก็ยังมีเพชรที่ใสกว่าเพชรด้วยกันอีกมองตรงนี้เยอะๆแล้วลูกจะก้าวหน้าวันก้าวหน้าคืนแต่คนจะคิดได้อย่างนี้นะต้องเป็นคนที่มันเอาใจเก็บไว้ในตัวมิฉะนั้นก็ไม่ได้พูดอีกทีหนึ่ง คนที่สวดมนต์ก่อนนอน คือคนที่ มันเก็บใจไว้ในตัวเป็นประจำ มันอยู่ตรงนี้นะลูก กลายเป็นว่าเรื่องการมันเก็บใจไว้ในตัวเป็นประจำนะ เรื่องใหญ่ เพราะเก็บได้ไว้ในตัวเท่าไหร่ ก็จะรู้จักตัวเอง มากเท่านั้น รู้จักว่าไง รู้จักว่ายังมีความสกปรกในตัวเองอีกเท่าไหร่ไงล่ะ มันก็ไปอยู่แถวแถวนี้นะลูก เพราะฉะนั้นไม่มีเวลาไปอิจฉาใคร มองตัวเองให้มาก